ความหมายของสัพพัญญูที่แท้จริง วัชชะ พวกชนเหล่าใดที่กล่าวว่าพระสมณโคดมเป็นผู้สัพพัญญูรู้สิ่งทั้งปวงอยู่เสมอเป็นธรรมดา เป็นผู้สัพพทัสสาวีเห็นสิ่งทั้งปวงอยู่เสมอเป็นธรรมดา และปฏิญญาความรู้ความเห็นทั่วทุกการไม่มีส่วนเหลือว่า เมื่อเราเที่ยวไปเที่ยวไปก็ดี หยุดอยู่ก็ดีหลับอยู่ก็ดีตื่นอยู่ก็ดี ความรู้ความเห็นนั้นย่อมปรากฏแก่เราติดต่อเนื่องกันอยู่เสมอดังนี้ ชนพวกนั้นไม่ได้กล่าวตรงตามที่เรากล่าว แต่เขากล่าวตู่เราด้วยคำอันไม่มีจริงไม่เป็นจริง วัชชะ ต่อเราต้องการจะน้อมจิตไปเฉพาะเพื่อบุพเพนิวาสานุสติญาณ เราจึงตามระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อนได้หลายประการ คือระลึกได้ชาติหนึ่งบ้างสองชาติบ้างสามชาติบ้างสี่ชาติบ้างห้าชาติบ้าง10ชาติบ้าง20ชาติบ้าง30ชาติบ้าง40ชาติบ้าง50ชาติบ้าง100ชาติบ้างพันชาติบ้างแสนชาติบ้าง ตลอดหลายสังวัตกัปบ้างตลอดวิวัตกัปบ้าง หลายสังวัตกัปและวิวัตกัปบ้าง ว่าเมื่อเราอยู่ในภพโน้นมีชื่ออย่างนั้นมีโคตรมีวรรณะมีอาหารอย่างนั้นอย่างนั้น เสวยสุขและทุกข์เช่นนั้นเช่นนั้น มีอายุสุดลงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นแล้วได้เกิดในภพโน้นมีชื่อโคตรวรรณะอาหารอย่างนั้นอย่างนั้น ได้เสวยสุขและทุกข์เช่นนั้นเช่นนั้น มีอายุสุดลงเท่านั้น ครั้นจุติจากภพนั้นๆแล้วมาเกิดในภพนี้ เรานั้นระลึกถึงขันธ์ที่เคยอยู่อาศัยในภพก่อนได้หลายประการ พร้อมทั้งอาการและลักษณะดังนี้ ต่อเราต้องการจะน้อมจิตไปเฉพาะเพื่อทิพยจักขุญาณ เราจึงน้อมจิตไปเพื่อทิพยจักขุญาณ เรามีจักขุทิพย์บริสุทธิ์กว่าจักขุของสามัญมนุษย์ ย่อมแลเห็นสัตว์ทั้งหลายจุติอยู่บังเกิดอยู่ เลวทรามประณีตมีวรรณะดีมีวรรณะเลวมีทุกข์มีสุข เรารู้แจ้งชัดหมู่สัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมว่า ผู้เจริญทั้งหลายสัตว์เหล่านี้หนอประกอบกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต ผู้ติเตียนพระอริยเจ้าทั้งหลาย เป็นมิจฉาทิฏฐิ ประกอบการงานด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่กายแตกตายไปย่อมพากันเข้าสู่อบายทุคติวินิบาตนรก ท่านผู้เจริญทั้งหลายส่วนสัตว์เหล่านี้หนอประกอบกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ไม่ติเตียนพระอริยเจ้า เป็นสัมมาทิฏฐิ ประกอบการงานด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิ เบื้องหน้าแต่กายแตกตายไปย่อมพากันเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ เรามีจักขุทิพย์บริสุทธิ์ล่วงจักขุสามัญมนุษย์ เห็นเหล่าสัตว์ผู้จุติอยู่บังเกิดอยู่ เลวประณีตมีวรรณะดีวรรณะทรามมีทุกข์มีสุข รู้ชัดหมู่สัตว์ผู้เข้าถึงตามกรรมได้ฉะนี้ เราทำให้แจ้งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ เราย่อมรู้ชัดตามเป็นจริงว่านี่ทุกข์นี่เหตุแห่งทุกข์ นี่ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี่ทางให้ถึงความดับไม่มีเหลือแห่งทุกข์ และเหล่านี้เป็นอาสวะทั้งหลายนี้เหตุแห่งอาสวะทั้งหลาย นี้ความดับไม่มีเหลือแห่งอาสวะทั้งหลาย นี้เป็นทางให้ถึงความดับไม่มีเหลือแห่งอาสวะทั้งหลายแล้วแลอยู่ วัชชะเมื่อผู้ใดกล่าวให้ชัดว่าพระสมณโคดมมีวิชชาสาม ดังนี้จึงจะชื่อว่าไม่กล่าวตู่เราด้วยคำไม่จริง เป็นการกล่าวถูกต้องตามธรรม และผู้ที่กล่าวตามเขาต่อๆไปก็จะไม่ตกไปในฐานะอันใครจะพึงติเตียนได้